สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เรามาชมเหรียญที่เราไปเดินสนามกันนะครับ เหรียญแรกนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวมนะครับ นี่เป็นรุ่นหนึ่ง ปู่ทวมวัดเขาโบสถ์รุ่นหนึ่งนะครับสวยๆหลายๆหมื่นเลย นี่เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เจริญพรเต็มองค์หลวงพ่อคูณนะครับ นี่ อันนี้เล่นกันหลักพันกว่าบาทนะครับ เหรียญบ้านคลองนะครับ ปี37หลวงพ่อคูณ อันนี้เล่นกันหลักพันกว่าบาทเนาะ นี้เสมาเทพประทานพรนะครับ400-500อันนี้เหรียญ ลูกเสือชาวบ้านนะครับหลวงพ่อคูณปี20นะครับ เล่นกันหลักพันกว่าบาท1,000 2,000อันนี้เหรียญแซยิดนะครับหลวงพ่อคงนะครับ วัดหลวงพ่อคงวัดวังสะพานรถนะครับมีเล่นกันอยู่หลักพันกว่าบาทนะครับ งานวันนี้